สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมา วันนี้จะเข้าครัวทำกับข้าวนะคะตอนแรกว่าจะตำแตงของยายเดี๋ยวดูก่อนเมนูเราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวทำให้พี่เมินก่อนแล้วของเราค่อยมาทำกันที่หลังของพี่เมินจะทำ เอ่อ มะเขือเทศสลัดนะคะแล้วก็สเต็กหมู เห็นพอดียายเห็นหมูมันเยอะนะเดี๋ยว สงสัยต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วของยาย นี่นะคะ พอดียายไปงัดเอาผักชีลาวในตู้แช่แข็งมา เอ่อ หอมใหญ่ ผักชีลาวเกลือพริกไทยน้ำตาลน้ำส้มสายชูแค่นั้นแหละสลัดมะเขือเทศเนาะเราก็จะทำสเต็กง่ายๆของแฟนยายเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะของแฟนยาย มะเขือเทศสลัดยายเอาแอปเปิลใส่ไปด้วยแอปเปิลเขียวๆเนาะเนี่ย นี่สเต็กก็จะได้แล้ว อันนี้ใช้กระทะไม้ทอด มันแปลกๆอ่ะกระทะนี้ส่วนมากเขาจะเอาไว้ทำแพนเค้กเอาไว้ทอดไข่ดาวอะไรเงี้ย กับสเต็กไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันต้องมีกระทะมันอีกอย่างหนึ่งให้ทอดสเต็ก เนาะเนี่ยได้แล้วไป นี่นะคะของแฟนยายก็จะแค่นี้ก็ถ้าเกิดเขาอยากกินขนมปังเขาก็มาเอาเองส่วนมากเขาจะกินแค่นี้แหละไม่มีขนมปังเนาะ ไปเดี๋ยวทีนี้มาทำกับข้าวเราดูเพื่อนๆยายยังไม่เคยเห็นประวัติศาสตร์ ยายแช่น้ำไว้นี่ดู ดู มันร้อน น้ำนี่อุ่นเลยนะเนี่ยเนี่ยยายเก็บมาเมื่อวานแล้วก็แช่น้ำไว้โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น นี่น้ำยังอุ่นๆเหมือนน้ำร้อน อันนี้มันลอยอยู่บนน้ำนี่โอ้ยได้กินนิดเดียวเองโอ้ยไม่น่าเชื่อ ดู ยะ ไม่น่าเชื่อ มามาดูกันนะคะตำอะไรก็ไม่รู้นะคะมาดูกัน อันนี้ก็ ตำพริกกับกระเทียม บีบมะนาว ผงนัวใส่ไปแล้วนะคะ บีบมะนาวใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้า สำหรับคนอื่นนะคะไม่ใช่สำหรับยาย ยายยังไม่กินนะคะปลาร้า ใส่ มะเขือเทศ ยังไม่รู้นะคะว่าตำอะไรเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่รู้ว่าตำหรือยัง โอ้ยลืมใส่ถั่วเออช่างเหอะ ใส่เข้าไป ถั่วแตง แครอท ไม่ต้องให้มันยุบ ลืมใส่ตื่มตำถั่วเออ นี่นะคะสามเกลอสามเกลอ กุ้งปลาหมึกกินไม่ได้ก็หมูหมูหมู ก็จะเป็นหมูสะดุ้งเข้าไปหมูตกครก หมูสะดุ้งหมูตกครก อะไรก็ไม่รู้ ตำสามเกลอใส่หมู อืม ตำสามเกลอโอ้โหถ้าใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยก็แซ่บนัวเลยแล้วเพื่อนๆเนี่ย อะไรมากมายทำกินเองเนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็มาเทกันเลยพรวดพราดพรืบนี่ เอาอะไรมากมายกับยาย ยำหรือตำหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปเพื่อนๆไปกินกัน นี่นะคะ เมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปกินกัน สตรอเบอรี่ได้สามลูกเอาไว้ให้พี่หมื่นลูกหนึ่ง <laughs> ไป เป็นตาแซ่บเนาะเออถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน มากินกันเพื่อนๆ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ตำอะไรก็ไม่รู้เด้อ น่าเสียดายหญ้าตั๊กแตนเนาะอย่าเสียดายไอ้นั่นหมด ไอ้ ช้ำหมด อืม ตำหรือยำหรืออะไรก็ไม่รู้เด้อ เรากินเองไม่ต้องอะไรมากมาย โอ้ยมันหยิบไม่ได้มันสั้นต้องใช้ช้อน ตอนแรกยายว่าจะเอาวุ้นเส้นใส่ <laughs> พอดีหุงข้าวแล้วก็เลยกินข้าวดีกว่า ไม่งั้นเอาวุ้นเส้นใส่ไปแล้ว อืม วันนี้อากาศดีฝนตก น้ำเชอรี่ผสมแอปเปิลนะคะ อืม ร้อน ข้าวร้อน นางเอกนางเอก ตั๊กแตน ฝนตกแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีก ยาตั๊กแตนเนาะ ตายยาก รากรากลึกมาก แพร่ระบาดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เม็ดมันเนาะเม็ดมันร่วงมันก็ขึ้นเต็มอ่ะ อืม <laughs> ไม่ได้ใส่ไม้ดอ เสียงปกติ ยายไม่มีไม้ ธรรมชาติธรรมชาติ ตำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สามเกลอ อืม ไม่ได้กินพริกนานเผ็ด ใส่ห้าเม็ดแล้วเนี่ย อืม ไม่ได้กินนาน อืม ยายไม่มีพริกกินแล้วพริกพริกสดหมด มีแต่พริกแห้งก็ไม่เยอะ กินอะไรล่ะทีเนี้ย กินพริกเขียวกินพริกเขียวในสวน อืมเผ็ด แค่นี้แหละมัน ชิมสตรอเบอรี่ก่อน สตรอเบอรี่ อือหือ อือหือ หวานมากเลยอ่ะเพื่อนๆ แฟนยายแกชอบว่ายาย พออะไรไม่มีแล้วมันจะอร่อย แล้วมันอร่อยจริงๆ เพราะว่าสตรอเบอรี่เนาะ ถ้าแดดดีมันจะอร่อย มันจะหวาน อืม ไป บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไม่อิ่มหรอกแต่มันเผ็ด พักก่อน